สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับประจำวันที่ 28 สิงหาคม 2564 นะครับ วิดีโอนี้ก็จะมาสอนหาเงินฟรีนะครับเข้าสู่บัญชีของ Truemoney Wallet นะครับแล้วก็ธนาคารนะครับแล้วก็พร้อมเพย์นะครับก็สำหรับคนที่สนใจที่จะหาเงินฟรีเข้าสู่บัญชีของ Truemoney Wallet แล้วก็ธนาคารแล้วก็พร้อมเพย์นะครับคุณก็สามารถที่จะ เล่นแอปนี้ได้เลยนะครับแอปนี้เป็นแอปหาเงินฟรีนะโหลดได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็กดได้เลยนะครับ เมื่อคุณกดเข้ามานะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับวันนี้เราจะถอนเงินอยู่ที่ 1,800 กว่าบาทเนาะเดี๋ยวการถอนเงินจะถอนท้ายคลิปนะครับแล้วก็จะดูกันว่าตอนนี้นะครับยังถอนเงินได้อีกหรือเปล่าแล้วก็เงินเข้าไวไหมนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับผมมีนะครับยอดเงินนะอยู่ที่ในบัญชีของ แอปนี้อยู่ที่ประมาณ 1,832 บาทด้วยกันนะครับตรงนี้นะ ก็รับไปแล้ว 161,290 บาทด้วยกันนะครับ โอเคทุกคนนะครับเราก็จะมาโหลดแอป TikTok นะครับก็ให้เราทำการดาวน์โหลดนะตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ให้คัดลอกรหัสนี้ด้วยเพราะว่าถ้าคุณใส่รหัสนี้คุณจะได้รับคะแนนหรือได้รับเงินไปด้วยนั่นเองนะครับแต่ถ้าคุณนะครับไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าทางแอปก็ไม่ได้บังคับอะไรนะตรงนี้นั่นเองนะครับผม โอเคทุกคนนะครับเดี๋ยวเรานะครับไป โหลดกันนะครับกดที่ดาวน์โหลด TikTok นะครับ ของผมคือผมดาวน์โหลดแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าของเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะหลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเล่นแอปนี้นะครับก็เป็นการเชิญนะครับให้คนมาดาวน์โหลดแอป TikTok ให้เยอะอันนี้คือเป็นภารกิจ ของเรานั่นเองนะครับถ้าใครนะครับที่สามารถที่จะเชิญได้เยอะนะครับก็สามารถที่จะรับเงินได้เยอะนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่เชิญเลยก็สามารถที่ทำรายได้ได้เช่นกันจากการที่เราไปรับชมวิดีโอนะในแอป TikTok แต่ว่ามันได้น้อยมากเนาะกว่าจะได้ถอนขั้นต่ำอยู่ที่15 บาทต้องใช้เวลาประมาณ50 กว่าวันนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับแต่ว่าถ้าเราเชิญไปนะตรงนี้กิจกรรมณวันนี้ก็มีกิจกรรมเดียวก็คือกิจกรรมการเชิญคนมาเล่นแอปนี้ได้รับสูงสุดแค่80 บาทเองเนาะเมื่อก่อนคือได้รับเป็น 1,000 บาทต่อ 1 คนตอนนี้ก็รับสูงสุดแค่80 บาทเพราะว่ากิจกรรมนั้นหมดไปแล้วนั่นเองนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราไปเชิญก็กดคำว่าเชิญตรงนี้นะครับ กดไปแล้วนะครับก็จะมีให้เราเชิญก็กดคัดลอก เชิญก่อนนะกดปั๊บแล้วก็กดคัดลอกตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ไปส่งให้กับคนที่เราจะเชิญให้เล่นแอปนี้นะครับต่อมาให้เรากดคัดลอกอันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ส่งให้กับคนที่เรานะครับจะเชิญเขามาเล่นแอปนี้ให้เขาใส่รหัสของเราด้วยนะครับเมื่อเขาใส่รหัสของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้รับเป็นแต้มนะครับ จะได้รับเป็นแต้มด้วยแล้วก็จะได้รับเป็นเงินด้วยคือเงินอันนี้เลยทุกคนนะเชิญไปปั๊บรับไปเลย10 บาทด้วยกันนะครับส่วนอีก70 บาทก็จะได้รับก็ต่อเมื่อคนที่เราเชิญไปนั้นเล่นแอป TikTok ดูวิดีโอแอป TikTok นะครับวันละ15 นาทีนะจนครบเวลา3 วันด้วยกัน7 วันด้วยกันแล้วก็14 วันด้วยกันถ้าครบ3 วันรับไปอีก18 บาทถ้าครบอีก7 วันก็รับไปอีก22 บาทถ้าเล่นครบถึง14 วันหรือ1 สัปดาห์ก็รับไปเลยนะครับ30 บาทด้วยกันนั่นเองนะครับผม ก็รวมทั้งหมดแล้วก็อยู่ที่อยู่ที่80 บาทด้วยกันนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของการเชิญง่ายๆเองนะครับก็ขั้นตอนก็เขาก็บอกว่าแชร์ลิงก์เชิญของคุณให้กับเพื่อนหรือคนที่เขาสนใจเล่นแอปนะครับ 2 คนที่เราเชิญไปดาวน์โหลด TikTok โดยใช้ลิงก์ของคุณไป 3 เพื่อนหรือคนที่เราเชิญเขาใส่รหัสเชิญของเราแล้วก็เขาได้รับเงินทั้งคู่หรือได้รับรางวัลทั้งคู่นั่นเองนะโอเคเมื่อเรารู้วิธีการเชิญแล้วสมมติว่าวันใดวันหนึ่งเกิดวันดีวันหนึ่งนะเราก็เชิญไปแล้วก็ได้รับเงินได้รับคะแนนแบบนี้ไปเนาะเราก็มาลองถอนเงินไปก็กดตรงนี้เลยนะเพื่อจะถอนเงิน กดไปปั๊บทุกคนนะก็สามารถที่จะถอนได้มี15 บาท60 บาท100 บาทแล้วก็ 1,832 บาทด้วยกันนะครับ ก็สามารถถอนได้3ช่องทาง Truemoney Wallet พร้อมเพย์โอนเงินผ่านธนาคารครับในวิดีโอนี้ผมจะถอนที่ 1,830 บาทเข้าสู่บัญชีของพร้อมเพย์ไม่ใช่เข้าสู่บัญชีของ Truemoney Wallet นะ โอเคกดถอนเงินตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะกดถอนเงินไปให้เราเปิดในบัญชีของ Truemoneywallet ก่อนเพื่อจะตรวจสอบว่าตอนนี้เรามียอดเงินในบัญชีของ Truemoneywallet ตอนนี้กี่บาทนั่นเองนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 11,974 บาทนะครับโอเคเราจะถอนไปเลยทุกคนนะกดปั๊บเลยนะ ตอนนี้นะครับเงินก็น่าจะเข้ามาแล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่งตอนนี้เงินเข้ามาแล้วนะครับอัลฮัมดุลิลละห์เนาะเมื่อกี้มีอยู่ที่ 11,000 กว่าตอนนี้ก็มีอยู่ใน 3,806 บาทด้วยกันเนาะเงินเข้าไวมากทุกคนนะเพียงไม่กี่นาทีเงินก็เข้าแล้วนั่นเองนะครับ ก็แอปนี้นะครับยังจ่ายเงินจริงนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับ ก็วิดีโอนี้ผมมีประมาณนี้หวังว่าเพื่อนๆนะครับน่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆที่ยังไม่เคยเล่นแอป TikTok หรือเล่นแอป TikTok แล้วแต่ว่าไม่รู้ว่ามีช่องทางการหาเงินแบบนี้ด้วยเนาะโอเควิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ